เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท นำโดย ดร.อำนาจ หมัดสดายประธาน สวนท จัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในโครงการปณิธานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อ และในโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานสู่ประชาคมอาเซียน มอบรางวัลทูตวัฒนธรรมต้นแบบสังคมบุคคลแห่งชาติ และรางวัลอัครบุคคลแห่งชาตินะคะ พรหมนาคา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้กับผู้ที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญหรือการปฏิบัติตนในหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยยึดหลักในวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนนะคะ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวและผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ เข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมนะคะในสาขาเกียรติคุณทูตวัฒนธรรม ด้านบริหารธุรกิจดีเด่น คือนักธุรกิจสาวสวยคนเก่งนะคะ คุณวริศรากรรมการผู้จัดการบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นจำกัด บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างครบวงจรชื่อดังของจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนั้นภายในงานรับรางวัลดังกล่าวนะคะ คุณวริศรายังได้รับเกียรติให้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในชุดผ้าไทยอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันวริศราวรวินันท์นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวริศราวิลเลจคอนดักชั่นค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เข้าร่วมรับรางวัล ทูตวัฒนธรรมสาขาบริหารธุรกิจดีเด่นค่ะ ก็จะขอเก็บรางวัลนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็มีผลกระทบเล็กน้อยค่ะ จะจะมีผลกระทบทางด้านเรื่องการยื่นกู้ธนาคารค่ะ จะมีความล่าช้านิดนึง แต่ก็ยังมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะเทคนิคในการยื่นกู้แล้วผ่านเหรอคะ ก็อยู่ที่รายได้ของลูกค้าเลยค่ะ ถ้าลูกค้ายังมีงานทำยังมี โอ ที ก็ตรงนี้ก็ดันยอดได้ปกติดันดันให้กู้ได้ปกติค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมีการส่งเอกสารมาเช็คเบื้องต้นก่อนค่ะ ว่าสามารถกู้ได้หรือเปล่า กู้ผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ได้หรือไม่ผ่าน เราจะมีวิธีแก้ไขยังไง ตรงนี้เราเราจะแจ้งลูกค้าไปอีกทีนึง น่าจะโตค่ะ น่าจะโตอีกเยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยโควิดด้วยอะไรนักลงทุนก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนเท่าไหร่ ก็คือทำทำเพื่อแบบให้อยู่รอดไปก่อนนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าจบโควิดแน่นอนค่ะ น่าต้องปังมากค่ะ ก็เน้นงานที่มีคุณภาพค่ะ เน้นงานที่มีคุณภาพแล้วก็การบริการที่ดีดูแลหลังการขายค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสนใจสร้างบ้านกับบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นของเรานะคะ ก็ไปติดต่อได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยู่แถวๆวัดหลวงพ่อเลยค่ะ หรือโทรเบอร์ติดต่อเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง หก ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นจำกัด แล้วก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก ห้ ห้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง หก นะคะ